หนูกูเด้ มีบักใหญ่เลยว่ะ เลียนออกมาจากใส่
ขึ้นข้างหุ่นข้างแบบ
ตัวนี้แหละเลียนมาบักย่างคักได้เหมือน
ปวดมาเลยเรียน เข่าสุดปัดเลย
โล่งๆอะนะ สวัสดีครับมาอีกแล้ว โอ้ย คลิปยิงหนูครับผม กับมืออาชีพโอ้ยไปใส่ ให้กู มือยิงอยู่ทางนอก ทางในมันมีหนูติ ซื้อได้ทางเขา ให้กูเข้าไปทางไหน เป็นปืนกันไหม ไปครับผม ใช่ละหมองสั้น โอ้ ได้แล้วครับ โอ้เหลื่อมโอ้ย เมื่อนั้นกูไม่ได้ยิงเนาะ หนูกูได้นี่ หนูกูได้ มีบักใหญ่เลยว่ะ เลียนออกมาจากใส่
เปลี่ยนข้างไปเลย
ตัวนี้แหละเลียนมาบักย่างคักได้เหมือน
ปวกมาเลยเรียน เข่าสุดปัดเลย
โล่งๆอะนะ
เนี่ยไปเรียนท่านที่คุมหมู สุดปลายปืนเรียกไปสุดปลายปืนพอดี
ผมนุ่มสวยสวยกี่ เข้าใส่นี่
มาเอิก
มาแล้วว่ะ ใครสั้นหนีไปเมื่อนั้นสั้นออกสองตัวบ่ได้ยิง
เตี้ย ออกทางไหนเนี่ย
นี่พุ่มนี่ตัวหนึ่ง
เตี้ย
ฟังนั่นล่ะมันแล่นมาแห้งโพด
นี่แหละเรียกมาแข้งตัวนี้
มันแล่นแล้วมันหยุดมือนั่น
ตัวสัก
มาหมายไหมครับ หมายว่าหันพอออก โปรแรมนี่แล้วตัวหนึ่ง น้ำหนาเขาแล้ว เราต้องตีเสมอให้ได้ บ่ได้ยิงหรอกครับ บ่ออก แต่จะโปรแหลมล่ะ มื้อนี้แพ้ มืดก็มืด หนูน้อยอีหลีช่วงนี้ มันบ่แม่นหน้าสั่นหนูเนาะ ใครตัวใด ไม้แรกที่เริ่มท่ายอ่ะ ออกอยู่ บ่ได้ยิงครับ มันเข้ามาบ่ไกล เข้ามาไกลโพด ตอกเจ้าของเอง บ่ออกได้ติแหลม มึงยิงอีหยังซั่นอยู่นี่ มึงยิงอีหยังซั่นตอนแรก ยิงใบใบไม่ไรไป เออ เขายาก ไปอีกที บ่ออกติแหลม เบิดฤดูล่าหนูแล้ว ปิดฤดูกาล สั่นตอกมื้อนี้ล่ะ ปิดแล้ว แสดงว่าเมืองนะ ผลงาน บ่ได้
ปิดฤดูเด้
ปิดฤดูกาลตัวเปิดเทอมเหรอ
เฮ้ยเขาปิดตะโดนเลยเด้นาย
ไม่บ่มีถุงใส่ติ
บ่
ปิดฤดูกาลด้วยหนูตัวนี้ครับ แต่ว่าบ่เป็นของเจ้าของ <laughs>
ตัวนี้เดี๋ยวมันแล่นกวก
เลียนมาหากูเนาะ บ่ได้ยิงมันหยุดมันเลียนแล้วหยุดบ่เห็นโตมัน เลียนมาบักอย่างแฮง
ตัวนี้มันแล่นมาบักสุดปัดเลยแล้วมันแล่นออกไปอีก นี่ยืนสั้นอีกคราวเดียว
มันเลียนมาพร้อมกันสองตัวแล้วมื้อนั้นมันเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะจักสิเฮ็ดจั่งใดซ้ายก็ออกขวาก็ออก ยืนอยู่หม้องแก่สร้างพอดี ก็เลย เดี๋ยวยิงตัวนั่นล่ะกัดมือ
จอจอ จอจอ ง่ายเติบ
ไป เจอกันใหม่ฤดูกาลหน้าครับยิงหนูปิดฉากแล้ว บ่ได้ซ้ำ